สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ YouTube ขุนทองคำและ Facebook เซียนเหนือเซียนเรียนหมากรุกด้วยใจรัก ครูพงษ์จะพาทุกท่านไปศึกษาเกมการเล่นหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบ ซึ่งท่านได้ไปเล่นทางออนไลน์ไว้นะครับผม ที่ playok.com อาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากขาวคู่ต่อสู้จะเป็นหมากแดง เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอ2คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นฉอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอ2คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอ4คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยฉอ4คู่ต่อสู้ปูเบี้ยฉอ5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปที่ฉอ6เป็นเม็ดซ้าย อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอ3คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอ2คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอ2คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่ชอ1คู่ต่อสู้ปูเบี้ยยอ5อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่ชอ5ไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกลับ คู่ต่อสู้นำขุนมาที่งอ8อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอ4คู่ต่อสู้นำขุนมาที่คอ8อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอ4คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นขอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอ4คู่ต่อสู้เดินเบี้ยคอ5จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่ชอ5ไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยที่ขอ4กินเบี้ยคอ5 คู่ต่อสู้นำเบี้ยขอ6ขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาโจมตีเม็ด คู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปที่คอ6การเดินขุนขึ้นไปตานี้ถือว่าไปอยู่ในตำแหน่งเสี่ยงอันตรายนะครับผม ควรที่จะถอยลงมาจะดีกว่านะครับ มาดูว่าเมื่อขุนคู่ต่อสู้อยู่ไม่ปลอดภัยอาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีบุกอย่างไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาที่งอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยที่คอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจ เล่นแต้มขุนหานะครับผมขุนกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้นำเรือกอมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินเบี้ยคู่ต่อสู้รุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ขอหนึ่งมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปที่ฉอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินม้ารุก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปปิด อาจารย์นกกระจิบถอยเรือมาที่งอสาม คู่ต่อสู้ถอยเม็ดกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่คอหก เกาะโคนแล้วก็จับกินเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเบี้ย คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอ7จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเรือที่งอ3กดโคนกดเรือคู่ต่อสู้อยู่จึงนำเม็ดบุกเข้ามาโจมตีโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเม็ดรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่งอ3กินโคน คู่ต่อสู้กินแลกเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเรือคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เห็นว่าหมากของตนเองเป็นรองถึงแพ้นะครับจึงตัดสินใจยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบที่ชนะคู่ต่อสู้ทางออนไลน์ไปได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและคู่ต่อสู้ทางออนไลน์เป็นอย่างสูงที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ